ลุงรันบ้านฝายมูลวันนี้ก็มาเป็น 20-30 ตัวแล้วครับแต่ว่าที่ขายดีก็แบบนี้ฮะ นี่เขียงเล็ก เขียงเล็กอำเภอท่างผาท่านมา ซื้อวัวของลุงรันไป เอา เนี่ย นี่เจ้าของเขียง เจ้าของเขียงบ้านนาเตาอำเภอท่างผา ได้งวน้อยลุงรันไปหลายตัวครับ พวกที่ขึ้นรถนี่ก็คงจะตัวละประมาณสัก 3,000
3,700 ครับ
นี่เห็นไหมบอกเลย 3,700 บาทเนี่ยผมโอ้โห
3,700
<laughs> ถือว่าได้ขายราคาดีเหมือนกันนะ 3,700 ผมขาย 3,000 เอ้า ก็แสดงว่ามันต้องมีตัวใหญ่ด้วยเนี่ยเพราะ4ตัวนี้มันต้องมีตัวใหญ่เป็นราคาเฉลี่ยกัน นี่เอาดูลุงรันทำงานไปด้วย ดูกันสบายสบายทุกท่านนะ นี่โอ้ยตัวนี้มันใหญ่ครับ เฟิบ ลุงรัน อุ้ยตัวนี้ก็ใหญ่ เนี่ย ไอ้2ตัวนี้มันต้องตัวละ 4,000 กว่า นั่นปั๊บโอ้ย เอาใจเย็น เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า เข้าครับฟับได้นี่ไอ้2ตัวนี้มันใหญ่ครับตัวขาวกับตัวที่จะดึงขึ้นนี่นะ เฉลี่ยตัว 3,700 บาท เดี๋ยวนี้มันสภาพเศรษฐกิจมันก็อย่างว่านะทุกท่านเนาะเขียงก็เกิดเยอะเพราะฉะนั้นก็ เขียงตามหมู่บ้านก็เอาไซส์เล็กๆเนี่ยไปทำกัน อ๋อลุงรันจะคล้องสองก่อน
มัดที่เสาก่อน
จะคล้องสองก่อนนะค่อยดึงขึ้นพร้อมกัน ฟับ ฟับโอ้โห โห ในห้อยใหญ่จากเมืองแม่สอดลุงรัน เรียบร้อยเอาละครับยินดีให้ฮะ เอา เดี๋ยวเราค่อยดูราคาวัวส่วนที่เหลือของลุงรันนะครับวันนี้ไซส์เล็กๆนี่ขายดีเลยฮะท่าน ผมไม่ได้ถ่ายวัวของพี่เคียงนานเลยนะวัวหนุ่มนี่ต้องพี่เคียงนะเป็นตำนานเลย ก็ วันนี้พี่เคียงเอาวัวมาขายหายไปจากตลาดนี้เป็นเดือนนะมั้งพี่เคียงนะ มาเยี่ยมตลาดบ้างแต่ไม่ได้เอาวัวมาขายเยอะๆแบบนี้นะครับนี่วันนี้ โอ้มีเล่งามๆอยู่2ตัวนะนี่ตัวที่กำลัง นี่จะอะไรจะแทงจมูกหรือไงอ๋อ นี่ฮะ เดี๋ยวถามก่อนพี่เคียงขอถามนิดนึงไอ้ตัวนี้ขายเหรอพี่ ขายกี่ตัว อ๋อขายเล่นนี่นะ อ้าวพี่เขาบอกราคาเลยครับทุกท่านขายไปแล้ว2ตัวเล่2ตัวนี่นะขายตัวละ 8,500 บาท คงจะมีเกษตรกรมารับไปเลี้ยงนะราคานี้นะดูตัวนี้มันใหญ่ครับประมาณเมตร 20ได้ตัวนี้ประมาณ เมตรเดียว แต่ว่าเป็นราคาคู่นะครับตัว 8,500 ส่วนงามๆของพี่เคียงยังอีกเยอะครับมีวัวลูกผสมล้วนๆอยู่ มีหนุ่มไทยอยู่ตัวหนึ่งตัวนั้น พี่เคียงราคาเฉลี่ยตัวเท่าไหร่พี่ โอ้โหราคา 12,000กี่ตัวเนี่ย8ตัว9ตัวทุกท่าน8ตัว9ตัวตัวละ 12,000 บาทนะครับพวกน้ำตาลขาวแล้วก็มีตัวหนุ่มไทยตัวนั้น หนุ่มไทยตัวนั้นเล็กสุดประมาณเมตร 15 เซนนอกนั้นนี่เกินเมตร 25นะครับเนี่ย ท่านใดจะ คัดวัวพี่เคียงก็ติดถนนใหญ่เลยบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาท่านใดจะ สั่งวัวพี่เคียงก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ต้องมี เรียกว่าอะไรฮะมีค่ามัดจำให้พี่เขากันนิดหนึ่งนะฮะหลายท่านที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งแล้ว คือบางทีมาเอาช้า คนเลี้ยงรอก็ต้องจ่ายค่าฟางค่าอะไรรออะไรเงี้ยนะก็ต้องมีค่ามัดจำช่วยพี่เขานิดหนึ่งนะครับ <laughs> บางทีสั่งวัวเป็นเดือนค่อยมาเอาอย่างเงี้ยมันก็ คนเลี้ยงก็ไม่ไหวเหมือนกันค่าฟางอะไรเงี้ยนะฮะลองดูอ่ะนี่พี่เคียงกำลังจะ แทงวัวแทงจมูกตัวนี้ส่งลูกค้าตัว 8,500 ตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับผม วันนี้มีวัวพวกวัวลูกผสมไซส์เล็กไซส์กลางเข้าตลาดเยอะเลยนะทุกท่านนะ เดี๋ยวมาดูวัวน้องนับ บ้านห้วยเดืออำเภอท่างผานะครับ แม่นี้โอ้โหแม่นี้นะ แม่สาวใหญ่วัยอีกสักพักหนึ่งอ่ะอีกสักพักก็ได้ผสมเนี่ย เมตร 3โหแม่นี้นะครับ 12,500 12,500แล้วก็พวกไซส์เล็กๆก็มีหลายตัวเลย ไซส์ 7,000 6,500 7,500เนี่ยพวกนี้เยอะแยะนะวัวลูกผสม วัวลูกผสมหนุ่มนี่พวกนี้ 6,500 7,500แล้วก็มีหนุ่มไทยหลายตัว มีหนุ่มไทยหลายตัว เนี่ย 6,500 7,500เนี่ยพวกนี้หลายตัวเลย นี่ไซส์ที่ชาวบ้าน ถ้าชาวบ้านเขาหาวัวไปตกปุ้นเขาจะชอบแบบไทยๆแบบนี้อายุหน่อยอายุหน่อยผัดฟัน หรือฟันสีเขายิ่งชอบ <laughs> ก็ ผมก็ไม่สันทัดนะแต่ว่าถ้าเป็นชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าถ้าเล่เนื้อมันจะไม่ค่อยสวยนี่จริงไม่จริงไม่รู้ เนี่ยนี่ก็ 6,500นะครับ 6,500เหมือนกัน ลองโทรหาน้องนับดูครับ ท่านแคมป์วัวท่านอยู่ติดถนนใหญ่บ้านห้วยเดืออำเภอท่างผานะครับ น้องนับบ้านนาก็โทษทีฮะน้องนับบ้านห้วยเดือ มีคู่หนุ่มใหญ่อยู่วัวไซขุนอยู่คู่นี้
แม่มันเฮ้ยนี่
คู่นี้ท่านเปิด 37,000 บาทนะครับ 37,000 บาทตัวละ 18,500 รูปร่างดีทั้งคู่นะครับตัวนี้นี่ ต้นไม้บังอยู่ครึ่งหนึ่ง วัวลูกผสมหนุ่ม เมตรสาม เมตรสามทั้งตัวนั้นนะเมตร35ทุกท่านตัวนั้นนะ นั่นนะ เอา ตีว่าประมาณเฉลี่ยเมตรสามนะครับ 37,000 บาทวัวไซส์ขุน ดีใจอยู่ครับเห็นวัวไซส์ใหญ่ๆเข้าตลาดบ้างก็ อย่างน้อยก็อาจจะมีพ่อค้าต่างจังหวัดที่เป็นเก็บวัวขุนส่งตลาดใหญ่ๆเข้ามาบ้างนะอาจจะมีออเดอร์เข้ามา37นะครับคู่นี้นะ น้องเจบ้านชาติเอาควายดอนมา เจเล่ขายไปกี่พันมาเนี่ย เจเล่จูงไปส่งลูกค้านะครับเอา ขายไป 8,000 บาท ท่านใดหาควายดอนอันนี้คือเขาซื้อแล้วจูงไปส่งใครไม่แน่ใจว่าใครนะครับ แม่ เป็นแม่นางแล้วครับโอ้ 7,000 กว่าบาทควาย ขายดีทุกนัดนะครับขายดีทุกนัด วันนี้ควายเข้ากาดประหัดเยอะจริงๆนะครับควายเข้ากาดประหัดเยอะจริงแล้วว่าผมก็ อาจจะ มันหลากหลายด้วยทุกท่านอันนี้มาดูควายจากร้อยเอ็ดบ้างนะครับควายจากกาดร้อยเอ็ดมาขายที่นี่ เดี๋ยวนี้นี่ควายอีสานก็ขึ้นเหนือเยอะมากครับแปลกฮะ ราคาจริงๆราคาก็อยู่กันนะครับกับควายภาคกลางแต่ว่าควายอีสานเนี่ยจะขายดี แบบนี้ตัว 5,000 แบบนี้ตัว 5,000 นะควายน้องเอสบ้านม่วงนะครับบ้านม่วงอำเภอท่าผามีควายปอน นี่ตัวนอนอยู่นี่นะ 8,500 ตัวนี้ 8,500 แม่ใหญ่ๆ 18,000เนี่ยฮะผมก็เนี่ยแม่ใหญ่ๆ 18,000 นะครับ ไม่รู้จะ เดี๋ยวนะทุกท่านนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวัวตัวหนึ่ง วัวเจ้า เล่มั่นตัวนี้นะ เล่มั่นตัวนี้เป็นแม่สาวใหญ่ใบพร้อมผสม หางมันขาดไปนะครับหางขาดไปประมาณคืบหนึ่ง นี่หางขาดไป น้องเอสเขาเปิดไว้ 10,000 นะตัวนี้นะครับ 10,000 โอ้ยหุ่นอย่างงามเลยเสียดายหางขาดนะ มีทั้งบัวทั้งควายไม่เนี่ยฮะไม่รู้นำเสนอยังไงอย่างที่ว่าเนี่ยทุกท่านเนี่ยอย่างนี้ก็หมื่น เนี่ยพวกนอนอยู่นี่ 16,000 16,000 16,000 ก็เอางี้ท่านใดหาควาย นะครับคอกควายของน้องเอสที่อยู่บ้านปงตำบลเจดีย์ชัยอำเภอปัวเนี่ยเพียบเลยนะครับเพียบเลย ก็ ลองโทรหาท่านดูตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ ทุกท่านก็พยายามจะนำเสนอควาย ให้ทุกท่านดูกันทั่วถึงนะครับคือควายมาที่กาดประหัดเนี่ยมาจาก ทั่วประเทศเราก็จะได้เห็นทิศทางราคานะครับ ควายอีสานที่มาที่นี่ราคาอ่อนมากเดี๋ยวมาดูควายพี่เหี่ยมไม่แน่ใจมาจากไหนยังไงนะครับ ดูทรงควายเหมือนมาจากทางพิโลกอุตรดิตถ์แบบนี้ตัว 7,000 7,500แบบนี้นะครับ ถ้าเล็กลงมาก็ 6,500แบบนี้เนี่ย 6,500 6,500เนี่ย ก็ประมาณเมตร 10ตัวนี้เกินอยู่ ถ้าแบบนี้ขายไปแล้วเนี่ยแบบนี้ 5,500ขายไปแล้วในตัวเล็กนี่นะ พี่เหี่ยมกำลัง คุยกับลูกค้านะพี่เหี่ยมใส่หมวกขาวเนี่ยนะครับ คุยกับลูกค้าอยู่ฮะ โอ้ไปถ่ายให้ทุกท่านดูไม่ได้แบบนี้ตัว10,000นะครับแม่นางควาย นะฮะ นี่พี่เหี่ยม เดี๋ยวลองถาม พี่เหี่ยมมาจากไหนเซตนี้มาจากไหนควาย อุตรดิตถ์ นะพวกไซส์ใหญ่ๆ2ตัวตัวอะไรไซส์ใหญ่ๆนี่ เนี่ย ครับ 16,500 16,500ครับ นี่ 16,500แบบนี้ทุกท่าน แต่สีมันงามนะอันนี้เป็นไอควาย ลูกครึ่ง ควายลูกครึ่งไทยอินเดีย ถ้าเป็นควายตะดิดนี่แถวนี้จะมีควายลูกครึ่งไทยอินเดียนี่เยอะเลยละครับสีก็จะงามหน่อย สีดำนิน อันนี้ได้ ตัวในเนี่ยเมตร 30ขึ้นด้วยตัวนี้ประมาณเมตร 3หย่อนตัวละ 16,500พวกนี้ก็ตัวละ 12,500 12,500นี่ประมาณเมตร 20พี่เงียมอยู่บ้านหลวงอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะครับ มาดูวัวพี่งัด บ้านแหนตำบลผาตออำเภอท่างผานะครับ3ตัวนี้พี่เขาขายแล้วนะครับ3ตัวนี้ขายแล้วราคาแบบโอ้โห คู่แม่ลูกเนี่ย คู่แม่ลูกข้างหน้าเนี่ยงัวไทยพื้นนะครับท่านขายไป 10,000 บาทถ้วนๆนะครับ แต่ตัวหลังเป็นแม่สาวตัวนั้นเป็นลูกผสมนะครับขายไปไม่น่าเชื่อราคาวัวขายจริง 3,500 บาท วัวราคาเงินพันทั้งนั้นนะครับ 3,500 คู่นี้หมื่นนี้ขายไปหมดแล้วนะที่ยังอยู่นี่จับเหมือนกันครับนี่ดู อันนี้ลูกตัวเมีย แม่เป็นพื้นๆเลยนะ แม่เป็นไทยเมืองพื้นๆนะจ่ายลูกมาเป็นนี่บัวลูกผสมอย่างแจ่มตัวเมียนะครับดูครับ พ่อเขา มาช่วยดันราคาคู่นี้ขึ้นไป คู่นี้พี่หงาท่านเปิดไว้ 13,000ราคาให้ต่อนะลูกตัวเมียอย่างจำ เห็นไหมทุกท่านนะถ้าเราพิถีพิถันหาพ่อมาผสมหน่อยเนาะมันก็อัพราคาได้ นี่ดู 13,000ยังอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้10,000ตัวนี้10,000วันนี้มาเยอะเหรอครับพี่งาแต่ว่าอยู่ข้างนอกก็มีนะครับอยู่ข้างนอกก็มีเอานี่ให้ดูทั้งที่ยังไม่ได้ขายที่ขายไปแล้วที่ขายไปนั้นตัวหลังนี่สุดโหดมาก 3,500 บาทราคาวัวเป็นไปได้ แม่สาวลูกผสมบามันนั่นน่ะ 3,500 บาทเอา ลองโทรหาพี่งาตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับเหลือเฉพาะ 13,000 กับ 10,000 ครับ แม่สวยมากนะครับ สวยมากมีเบอร์เจ้าของควายติดอยู่ที่ ข้างรถด้วย <laughs> พี่หวาดบ้านศพกรอำเภอเชียงกลางนะครับมาควายตัวเดียวครับวันนี้นะครับ 12,000 บาท นี่ตัวนี้ 12,000 บาท ตัวนี้เลี้ยงดีๆน้ำเลี้ยงดีๆโตแน่ครับ ดูแข้งขาดูหุ่นมันนะ ควายปอน 12,000 บาท ก็ น่ารักดีไหม <laughs> น่ารักดีควายตัวนี้นี่ดูฮะดูวงเขามันสวยนะ แต่ว่าช่วง หลังนี้ควายงามก็กระแสก็ฟุบลงไปเยอะนะครับกระแสก็ฟุบลงไปเยอะเหมือนกันอ่ะท่านใดอยากได้ควายตัวนี้ใหญ่นะครับ เกิน1.25 เมตรนะทุกท่านนะ เนี่ยดูฮะ เอาตีว่า1.25 เมตรแล้วกันเนี่ยดู นี่เบอร์โทรเจ้าของฟาร์มนะครับ 0821897805 บ้านศพกรอำเภอเชียงกลางพิศวาสนะครับ น้องน้อยนี่น้องน้อยท่านนี้นะฮะบ้าน ทุ่งศรีบรรยืนตำบลศิลาเพชรอำเภอปัววันนี้มา เหลือตัวเดียว เนี่ยแบบนี้ท่านขายไปแล้วนะครับเจ้าปัวลูกผสมบามันเล็กๆแบบนี้ตัว 4,000 กว่าบาทเองครับทุกท่าน แบบนี้นะครับ ตัวเท่าไหร่เนี่ย 4,700 เนี่ยดูดิ เดี๋ยวนี้ แต่ตัวใหญ่นี่ยังอยู่นะครับ 15,000 อันนี้1.20 เมตรได้ตัวนี้ก็เป็นลูกผสมเหมือนกัน สีงามดีเนาะ <laughs> สีมีมิติน่ามองเลย น้ำตาลแล้วไปเลือดดำมาตรงคอ 15,000ยังอยู่ แบบนี้ขายไป 4,700 ซื้อได้ไหมทุกท่าน ถ้าดูแล้วก็ราคาก็อยู่กันไป ทั้งประเทศเลยราคาวัวผมเองก็ไล่ดู YouTube ทางอีสาน ก็บางช่องก็จำไม่ได้เนาะทุกท่านเนาะบางทีหลายช่องก็เพิ่งมาทำใหม่มาทำ YouTube ใหม่ เนี่ย 4,700 ได้เลยเนาะ เนี่ยแต่วัวยังไม่ถึงเมตรนะครับวัวน้อยครับอ่ะเหลือตัวนั้น 15,000 น้องน้อยบ้านทุ่งศรีบรรยืนตำบลศิลาเพชรครับ ราคา ซื้อเท่าไหร่ราคา 6,500 บาท พ่อเชษที่ผมถามราคาเมื่อกี้เป็นเจ้าของตลาดปลาหัดนะครับ เป็นเจ้าของตลาดหัดแล้วก็เป็นญาติผู้ใหญ่ของพี่ต้อมนี่แหละ นะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของพี่ต้อมนี่แหละครับ ญาติทางแม่บ้านผมนะ <laughs> นี่ท่านซื้อไปงานเกษียณของหลานนั่น 6,500 บาทซื้อได้ไหมแบบนี้มันมีเนื้อเนาะ 6,500 เอาเถอะครับ ราคาก็สมน้ำสมเนื้อแล้วฮะ อย่างมีเสน่ห์ตัวนี้ <laughs> สีมันแคบ เพราะเชื่อเจ้าของตลาดประหัดซื้อ 6,500 ไซส์เนี่ยขายดีนะไซส์เนี่ยขายแบบเนี่ยไซส์แบบงานชาวบ้านได้เรื่อยๆครับแบบนี้ คู่นี้เมื่อเช้าพี่โตท่าน เปิดนะครับ เปิดราคาคู่แม่ลูกลูกตัวผู้เนี่ยแม่เป็นงัวไทยเมืองลูกเป็น บีบเมืองเนี่ยนะครับอันนี้ได้ขายแล้ว เปิด 9,000 ทุกท่านว่าจะได้ขายเท่าไหร่ผมเดาว่าสัก 8,500 โอ้ได้ขาย 8,500 จริงครับ <laughs> ยังเดาไม่เสร็จเจ้าของตะโกนบอกก่อน 8,500 บาท เอา คู่แม่ลูก จูงไปขึ้นรถแต่แม่มันผอมนะผมว่าแต่ลูกมันงามอยู่ ได้ขาย 8,500 เปิด 9,000 เอาไปจูงไปขึ้นรถให้ลูกค้า นี่เอา เจ้านี้มาใครไม่รู้ครับมาซื้อไป2คู่ ก็ 8,500 ก็เอากลางๆครับไม่ถูกไม่แพงนะ ช่วงท้ายๆก็แบบนี้พอได้ขายกันบ้างครับ ลุงจวนบ้านดอนตาลอำเภอท่างผาเอาแม่ใหญ่ๆมาขาย นี่ฮะใหญ่ครับแม่นี้นะเมตร 35ท้องป่องๆแต่ว่าดูนมมันแฟบๆนะอันนี้ต้องมาดูกันเองนี่ผมไม่มั่นใจนะครับ เนี่ย ท่านเปิดหมื่นไม่ใช่เปิดนะครับราคาที่จะขาย 15,000 แม่นี้นะครับแม่สั้นๆหน้านะยังมีเสน่ห์ละ นี่แต่ก็เปิดถือว่าเปิดแรงอยู่นะครับราคานี้นะในตอนนี้นะครับ เปิด ท่านบอกว่าราคาที่จะขายเลย 15,000เอา พ่อจวนเจ้าของวัวนะครับบ้านดอนตันอำเภอท่างผา ก็ ช่วงนี้บ้านดอนตันปีนี้บ้านดอนตันบ้านสมหนองนี่โดนน้ำท่วมหนักมากหนักที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็ตอนนี้ฟื้นฟูกัน ยังไม่เรียบร้อยนะครับยังไม่เรียบร้อยที่เลี้ยงวัวอะไรต่างๆก็ยังไม่มีนะครับ <laughs> ลำบากกันอยู่คนพื้นที่นั้นเอาละ 15,000 บาทครับตัวนี้ตัวเดียว ลุงรันบ้านฝายมูลอำเภอท่างผา ขายดีนะนี่เดี๋ยวจะถามว่า แบบนี้ท่านจะขายเท่าไหร่นะครับตีว่าผมตีว่าตัวนี้นะ 5,000 เท่าไหร่พ่อ 5,000 นะเป๊ะเลยครับ เอาลุงรันกำลังจะคล้อง ท้องแม่สาวแม่เนี้ย5,000 บาทเนี่ยขึ้นรถ ให้ บอกผู้ซื้อเลยก็ได้ลุงผ่านมาจาก บ้านปอนตำบลปอนอำเภอทุ่งช้างตำบลปอนอำเภอทุ่งช้าง รู้จักกันหมดเลยทั้งผู้ซื้อผู้ขาย ได้ไหมทุกท่านแบบนี้5,000มันมี ตัวนี้มันมีเนื้อเนาะ มันมีเนื้อ เหมือนจะเจ็บขาหน้าซ้าย เหมือนก็จะเจ็บขาหน้า ขวาไม่ใช่ขาหน้าซ้ายเอาละ เอาไป ก็วัวไปทำเนื้อครับทางผู้ซื้อก็ ไม่ได้อะไรมากมายฮะยังเยอะนะครับวัวลุงรันยังเหลืออยู่เยอะครับพ่นสีแล้วก็เยอะ พ่นสีคือขายแล้วครับ เนี่ย แต่ครั้งนี้ท่านไปคัดมาจริงๆเนี่ย ลุงรันเดี๋ยวนี้ตะเวนซื้อ ลุงรันนี่ไปตะเวนทางภาคเหนือโซนตะวันตกครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตาก อยู่แถวนั้นนะฮะลุงรันนี่ลุงรันท่านนี้ นี่5,000ไป นะเยอะแยะนะทุกท่านนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ลุงรันไว้ท่านใด อยากจะไปดูวัว ลุงรันก็บ้านฝายมูลอำเภอท่างบางอุ้ยงามงามหลายตัวพวกนี้ถ้า เนี่ยราคาน่าจะ ราคาหลักพันนี่หลายตัวอยู่ครับ อาจจะขึ้นหมื่นบางตัวนะ อาจจะขึ้นหมื่นตัวนั้นนะ เอา ลองโทรหาลุงรันดูนะครับ ดูข้อของทางน้องเจบ้านชาติกันบ้างนะครับนี่น้องเจคือท่านนี้ ถือ เล่มสมุดจดรายชื่อลูกค้าอยู่ นะ น้องเจนี่ท่านจะไป ซื้อควายอยู่ที่เดียว ซื้อควายอยู่ที่เดียวอยู่ที่กาดบ้านชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นมาขายที่นี่นะครับวันนี้มีแต่ไซส์แบบ ไซส์เล็กอะ เจเล็กครับ หมดแล้ว อ๋อเหลือ4 ตัว ตัว4 ตัวตัวเล็กนู้นเท่าไหร่2 ตัวนู้น ทั้งหมดเลย ตัว 7,500 บาทนะครับตัว 7,500 บาทก็ ราคาให้ต่อ ก็คงจะจบกันประมาณนี้ทุกท่านประมาณ 7,000 อ่ะเนาะนี่เปิดราคาให้ต่อแบบนี้ เหลืออยู่4 ตัว คอกควายน้องเจอยู่บ้านบางทองอำเภอเชียงกลางนะครับ ท่านใดหาควายไซส์เล็กราคาเงินพันก็ ไปหาน้องเจได้ตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ เอาละครับผมใน ช่วงท้ายนี้ผมจะ ได้สรุปให้ทุกท่านฟังนิดหนึ่งวันนี้ควายเข้าเยอะมากครับโดยว่าควายจากอีสานทั้งจาก กาดบัญชาตินะครับกาดร้อยเอ็ด ส่วนภาคกลางก็อุตรดิตถ์พิษณุโลกมากันตรึมนะครับมากันตรึมเลย นะ ฝั่งนี้แล้วก็ โอ้วันนี้มีควายเข้าเยอะมากนะครับควายเข้าเยอะมากวันนี้นะครับแต่ว่าควายวันนี้ผมว่า ดู drop ดู drop คือขายไม่ดีเหมือนสักช่วงก่อนแต่วัวนี่พอได้ วัวนี่พอได้ครับนี่ ในช่วงท้ายตลาดแล้วนะครับ วัวไซส์เล็กพอได้ขายวันนี้ นี่ เนี่ยฮะมีชาวบ้านแบบนี้เข้ามาซื้อ วัว มีซื้อขายเปลี่ยนมือกันเองในตลาดนะครับ ผมว่าเยี่ยมเลยละแบบนี้ดู balance กันดี ช่วง3-4 อาทิตย์ก่อนนี้ควายขายดี แต่ว่าวัวขายไม่ดีแต่วันนี้พอไปได้ทั้งวัวทั้งควายนะครับ พอไปได้ทั้งวัวทั้งควาย เอาทุกท่าน ขอบคุณมากที่ติดตามช่องพี่ต้อมนะครับ เดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่ที่ตลาดป่าหัดอำเภอปัวแห่งนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ